108 ปี วันครูผู้ค้นพบวิชชาธรรมกาย วันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2568 เนื่องในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 วันสว่างที่สุดของโลกและจักรวาล คณะศิษยานุศิษย์ทั่วโลกได้พร้อมใจประกอบพิธีใหญ่ ไหว้ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยหลวงพ่อทัตตชีโวเมตตาเป็นประธานสงฆ์จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และเปิดกรวยสักการะบูชาครู เบื้องหน้ารูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมารในวันที่สว่างที่สุดนี้ เป็นวันดีที่พุทธศาสนิกชนและคณะศิษยานุศิษย์ทั่วโลกจะได้หลอมรวมดวงใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง ดำเนินใจสู่เส้นทางสายกลาง ตามทางสว่างภายใน น้อมนำดวงใจที่สว่างไสวถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นกตัญญูบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ ก่อนจะได้พร้อมใจกันกล่าวคำบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายด้วยจิตที่เลื่อมใส น้อมรำลึกถึงมหากรุณาแห่งมหาปูชนียาจารย์ที่ท่านได้ทุ่มชีวิตเป็นเดิมพันจนค้นพบวิชาธรรมกายให้หวนคืนมาเป็นแสงสว่างแก่โลกอีกครั้งในวันแห่งมหามงคล ณ สภาธรรมกายสากล เนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาจากทุกสารทิศ ซึ่งปรารถนาจะบูชาในพระคุณอันประเสริฐของพระผู้ปราบมาร และต้องการจะร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง จึงได้พร้อมใจกันอัญเชิญผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และสมทบกฐิน 30,000 วัดทั่วไทยครั้งที่2 เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ทุกอนุวินาทีเต็มเปี่ยมไปด้วยมหาปิติที่ได้ร่วมกันทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา เผยแผ่คำสอนอันล้ำค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือวิชชาธรรมกายให้กว้างไกล นำชาวโลกสู่หนทางที่สว่างไสว ได้เข้าใจถึงเป้าหมายและอุดมการณ์ที่แท้จริงในการมาเกิดเป็นมนุษย์ วันนี้เมื่อ 108 ปีที่ผ่านมา เป็นวันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ทุ่มชีวิตเป็นเดิมพัน ค้นพบวิชชาธรรมกายให้หวนคืนมาเป็นแสงสว่าง เป็นที่พึ่งให้แก่ชาวโลก ด้วยซาบซึ้งในมหากรุณา และเพื่อน้อมบูชาในพระคุณอันประเสริฐของมหาปูชนียาจารย์ คณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วโลกจึงได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และกำลังทรัพย์ ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทุกช่วงเวลาดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ งดงาม คือภาพมหัศจรรย์ที่บังเกิดในช่วงเวลาที่พระพุทธศาสนาเกิดวิกฤต แต่พุทธศาสนิกชนและคณะศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ยังคงรวมใจ พร้อมก้าวตามปณิธานแห่งมหาปูชนียาจารย์ในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ยึดโยงใจชาวโลกให้คงศรัทธาในคำสอนอันล้ำค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป มหาปิติทับทวีสว่างกลางดวงใจ เมื่อคณะประธานผ้าป่าได้เป็นผู้แทนพุทธศาสนิกชนทั้งภายในและต่างประเทศ กล่าวคำถวายผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และสมทบกฐิน 30,000 วัดทั่วไทยครั้งที่2ถวายเป็นมหาสังฆทาน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการขยายงานพระพุทธศาสนา ฟื้นฟูศีลธรรมโลก นำสันติสุขที่แท้จริงมาสู่โลก
ทังวัฏถัง สัสสามิกัง ปังสุกุละจีวรัง ไมหังปาปุนาติ ผ้าปังสุกุลจีวร อันมีเจ้าของนี้ จงสำเร็จประโยชน์ แก่ข้าพเจ้า ในการบัดนี้
สาธุ
ด้วยความรักความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา น้อมนำพุทธศาสนิกชนและคณะศิษยานุศิษย์ได้พร้อมใจกันมาแสดงออกถึงกุศลเจตนาที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาให้คงมั่นคู่แผ่นดินไทย พร้อมย้ำเตือนทุกดวงใจให้มุ่งตรงต่อคำสอนอันบริสุทธิ์ในพระพุทธศาสนา พิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้สำเร็จงดงามด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่ของยอดนักสร้างบารมีทุกคน ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ นำทรัพย์ที่หามาได้โดยยากถวายไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อนำพาชาวโลกสู่หนทางแห่งอริยทรัพย์ภายใน คือวิชชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศท่านประธานสงฆ์เมตตาจุดประทีปโคมเอกถวายเป็นพุทธบูชา ก่อนจะได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายด้วยจิตที่เลื่อมใส พร้อมน้อมนำทุกดวงใจสู่เส้นทางภายใน ด้วยการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา กลั่นดวงใจให้ใสสว่างรำลึกถึงวันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารได้ทุ่มชีวิตเป็นเดิมพัน นำคำว่าธรรมกายหวนคืนมาเป็นแสงสว่างเป็นที่พึ่งให้แก่ชาวโลก และในวันที่สว่างที่สุดของพระผู้ปราบมาร พุทธบริษัททั้งภายในและต่างประเทศได้พร้อมใจสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครบ 7,681,108,108 จบ และเนื่องในโอกาสครบรอบ 108 ปีวิชาธรรมกาย เสียงระฆังทองระฆังธรรมได้ดังขึ้น 108 ครั้ง น้อมบูชาในพระคุณอันประเสริฐของมหาปูชนียาจารย์ วันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน10เป็นวันที่พระชนะมาร คือวันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้สละชีวิตเป็นเดิมพันจนได้บรรลุธรรมเข้าถึงพระธรรมกายณอุโบสถวัดโบสถ์บนบางคูเวียง ซึ่งท่านไม่เพียงค้นพบแต่ยังมีมหากรุณานำมาเปิดเผยสั่งสอนให้ชาวโลกได้รู้ตาม ได้ก้าวตามทางสายกลางเพื่อหลุดพ้นจากห้วงภัยในวัฏสงสารตามคำสอนของพระพุทธองค์